รอบดึกฝากเนกลางมุ้งด้วยนะ เนซื้ออะไรมากินอ่ะ
อ๋อเขาไม่กินแล้ว
ไม่กินเหรอ
เรากินแค่บ่ายครึ่งก็เรียบร้อย
กี่วันอ่ะ
ฮะ
กี่วัน
ก็วันนี้เมื่อวานวันนี้
อ๋อพฤหัสศุกร์ กินแค่บ่ายสอง
ไม่อยู่นี่ ไม่เอาใช่ไหมตอนนี้แผล วัคซีนเคลื่อนที่อ่ะฉีด
ไม่เอาแล้ว
ฉีดวัคซีนเคลื่อนที่
ไม่เอาแล้ว
วันที่สามสิบเจ็ดเดือนสองหกห้า
ดี จริงนะ
ตกลงไปในกระมังน้ำ
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้คนที่เอาน้ำมาส่งเขาไปกับสายสองสามวัน ตอนเช้าฝากเนเก็บมุ้งด้วยนะ งอไม่ได้แวะมานะตอนเช้า
อ๋อ อืม
การเราเก็บมุ้งสามวัน เขาไปสายสองไปหาเมียเขา
อ๋อ อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
อ่า ญาติหรือเมียก็ไม่รู้
เห็นว่าวันนี้จัดการซะเรียบเลย
แม่ แม่ใหญ่
ในการอะไรสักเรื่อง
แม่ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยดี
ถุงเนี่ย
อะไร
สำรองไว้กี่อันกี่อัน ท่านเก็บทิ้งหมดเลย พวกเขาชอบถามหาถุงใส่เศษอาหารแล้วก็สำรองไว้เขาหยิบ
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้เอาตังตอนนี้ซื้อถุงแบบ ไซส์ที่เนบอกเอามาไว้ตรงนี้
ไม่ต้องเขาอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยก็ใช้แต่ของใหม่
ให้เนใช้ ไม่ต้อง ใช้ของเก่า
ใส่เศษอาหารมันต้องใช้ของใหม่ที่ไหนเราใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช้ของเก่าเอามาเปลี่ยนใช้แล้วทิ้งไป
ดีดีดีก็ไม่ต้องซื้อเก็บไว้ซื้อหมูซื้ออะไรมาทำกินดีกว่า
ไม่ถ้าจะซื้อก็ไว้ใช้ใช้ของใหม่เนาะ
อืม
ซื้อสำหรับ
ซื้อแบบใส่ของสะอาดของใหม่แต่นี่จะบ้วนทิ้งอยู่แล้วก็ใช้ของใหม่
เอ่ อ ซื้อสำหรับใส่ของใหม่ใช่
ได้
อืม
เออ
เออเนเข้าใจ
ใช่เขาก็เหมือนฉันนั่นแหละ
น้ำราดส้วมก็ใช่เนี่ยเลยไม่ใช้เลยอ่ะแทบจะไม่ต้องเลยเลยใช้แต่น้ำของใหม่ ท่านเอาไว้อยู่คุมเลยก็
เขาไม่รู้หรอก
งอมัวแต่ละมัวแต่ระวัง
ใช่ไหม เออเออ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
งอมัวแต่ระวังจนงอต้องเรียนไงว่ามาแล้วงอจะทำอะไรบ้าง
อืมอืม
ฉีดยาพรุ่งนี้เข็มสุดท้ายนะเร็วไหม
พรุ่งนี้เหรอเออใช่
ครบยี่สิบแปดวันแล้ว
เอ้ยพรุ่งนี้เหรอ
เออ เสร็จปุ๊บ
สิบหนึ่ง
ดูส้วมที่เทยาง
สิบหนึ่งสิบสองสิบสามเออใช่พรุ่งนี้
เสร็จเทส้วมเสร็จ
ขี้ยา
ทำแผล กินแอนจัวยางกินหลงยางขี้ยาง เจ็ด อ่ะเดินหรือยังเล็กน้อยยัง งอสมาธิงอก็หมดแล้ว <laughs> เอาเข้าห้องน้ำไปอย่าล้มนะอย่าลุกนะ ทำมาสี่สิบวันมันล้มตายเลยกูพยายามมาสี่สิบวัน เนี่ยจริงๆอ่ะเขาเดินได้แล้วนะ เขาเดินได้แล้ว
ก็ใช้อย่างนี้ไง
แต่แต่ต้องใช้ walker ก่อน
ใช่แต่ว่าเขายังไม่มั่นใจที่จะ
เออดีไหมล่ะ
มานี่ไงเขายังไม่มั่นใจไงมันต้องอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ไง จริงๆอ่ะ
ในวิ่งได้ก็แจ่มแล้ว
แจ่มแล้วถ้าถ้า
อืมไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลับไปใช้แบบขาเดียวอย่างนั้นอันนั้นก็สุ่มเสี่ยงไป
ใช่ เสี่ยงเนี่ยช้าหน่อยเนี่ย
อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็ระวังระวังระวังแค่ตอนเลี้ยวเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยตอนเลี้ยวเนี่ยก็เนี่ยเจาะก่อนนิดเดียวเองเนี่ย
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าอเล็กเขาไปส่งลูกเขาก็แวะมาพาเดิน
เหรอไม่รู้ดิ
แต่เขาไปส่งลูกไง
อ๋อ
เขาเขา messenger มาคุยกับหมอแต่ไม่ได้รับฉีดยา ไม่ทัน
อืม
ก็ละไป messenger บอกแบบนี้ เราทำหมูกระเทียมมา แต่ไม่รู้ทำนี้แข็งหรือเปล่าถ้าแข็งก็เนก็ช่วยกินแล้วกัน
อ๋อ
วันนี้ร้านค้าปิดหมดเลย ไอ้นี่ไงเขาหยุด
อ๋อ เตรียมเตรียมจะเปิดมั้ง หรือไม่ก็หยุดยาวแต่ว่าเออ
หยุด หยุดยาวใช่ ของที่ขายบางเจ้าก็เตรียมของมาน้อย
อ๋อ
หมูหมู
ไปสยามงวดหน้าเอาแต่นมดี
ไปสยามงวดหน้า
กระดาษมันมีเยอะที่อยู่แค่เอากระดาษ
เขาไปเอาพินเนี่ย
อ๋อจะเอาม้วนนะ
เออพินม้วนใช่ไหมคะพี่ ใช่ไหมคะพี่จะเอาพินม้วนใช่ไหม
เอาพิมพ์ม้วนไหม เอาพิมพ์ม้วน
ไม่รู้ว่าเห็นหลายม้วนอยู่นะ
แล้วก็อะไรนะ
เนี่ย เออเหลืออยู่ห้าม้วน
อ๋อห้าม้วนที่ถือว่าน้อยแล้วเหรอ
น้อยแต่ถ้าขี้เยอะไม่พอ
อ๋อ
ถ้าขี้เยอะเช็ดเยอะไม่พอแล้วแพ็คหนึ่งติดไว้แล้วเดี๋ยวจะ แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจะเอา
เราไม่รู้อ่ะว่า อะไร
ระหว่างนมกับกระดาษ
อืม
มันเหลือเท่าไหร่ร้อยหนึ่งกว่าบาท
ร้อยกว่า
ก็นมกับกระดาษใกล้เคียงพอพอได้ไหม
เอานม
ฮะไม่เอาแล้วโยคีไม่เอาแล้ว
โดนกินเอาเรามีสองกระบอกไหม
เออเดี๋ยวมาสอง
พอแล้วแผลหายแล้วแผลที่ก้นก็หายแล้วกู
วันนี้จะเอาอะไรเอานมกับกระดาษเนี่ย
นมกับกระดาษเนเอาเท่าเท่าที่เองที่ไหวอะ
แต่กระดาษไม่หนัก
อ๋อแค่แค่นี้ก็หนักแล้ว
นมแพ็คหนึ่งก็พอ
นมก็หนักแล้ว
ก็นมกับกระดาษก็พอ
นมกับกระดาษเขากินตอนเช้ากินนมได้ ไอ้เนี่ยมันทำให้หายไว
แต่ถ้ากระดาษ ต้องเตรียมคัตเตอร์ไปไม่งั้น ทรงมันใหญ่มันยืดลำบาก มันไม่หนักแต่ทรงมันใหญ่
อ๋อ นี่ต้องต้องจัดระเบียบมาใหม่
ต้องเอา
เอ๊ะเนไม่เอากระเป๋าไป
กระเป๋า
เอาถุงเซเว่นใหญ่
มันมันก็ยังใหญ่อยู่ดีอะต้องเตรียมคัตเตอร์ไปซอยย่อย
เซเว่น
อ๋อไม่มีวิธี
ใช่ไหม เนี่ย
ถุงเซเว่นใหญ่สอง
เขามีวิธีหรือ
สองใบใส่ลงไปใส่กระดาษไป
แต่แต่ในต้องมากรีดข้างนอกใช่ป่ะ หรือกรีดในร้าน
อ๋อไม่ไม่ก็ในร้านเขามีจัดที่สำหรับ
ให้เราเตรียม
เออสำหรับเก็บของนะเพราะว่าเราต้องเตรียมถุงไป
นำลงตะกร้าเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันร้ายมากเลยพยา
โอ้ยมากสิ
ร้ายมาก
ไหนมากแล้วให้เด็ก
เนี่ย
แพงด้วย
ลากมา
มันมันเพิ่งจะลดจากอะไรอ่ะห้าสิบกรัมเหลือสี่สิบแปดกรัมเมื่อเดือนก่อนแล้วนี่ไปประมาณเดือนหนึ่งสี่สิบหกกรัมเราเลยไม่ซื้อเลย
แล้วแบบ เออ
เออ
มันเป็นอะไรเลเหรอคล้ายๆเล
ก็ก็
เออก็คือหมันฝรั่ง
ก็
อืม
คนฝั่งธนแม่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์วิ่งไปใช้ที่มันที่เดียวอ่ะ พอมันเป็นตลาดผูกขาด
ไม่ใช่ไอ้นี่มันอยู่ที่ผู้ผลิตเว้ย
เพราะว่ามันต้องสั่งโรงงานด้วยไหม
ไม่ใช่เขาบวกเข้าไปไง
โรงงานผลิตแหละมันโรงงานที่ผลิตอะ
หรอ
โรงงานผลิตแต่คนผู้บริหารน่ะมันก็ต้องดูของมันแพงขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นราคาไม่ได้มันก็ลดของสิ
ไม่แต่ระยะเวลาแค่ ไม่ถึงเดือนหรือเดือนเศษๆที่มันถึงขนาด